You're telling what I want, what I really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. I wanna, I wanna, I wanna.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้อยู่ผม kainoiz Channel อีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้เราจะมาเล่น Roblox ใน map Game Company Tycoon นะฮะ ใช่ป่าวะ น่าใช่แหละ อ่านไม่ออก
คอม คอมพานี
เป็นเกม Company เออ เฮ้ย อะไรวะ ของขวัญคืออะไรวะ เอาได้เงินห้าร้อยเฉย
เฮ้ยอันนี้
ถ้าเดาไม่ผิดนะพี่ มันต้องน่ะพี่ต้องหาบ้านอย่างเงี้ย บ้านอย่างเงี้ยสักหลังอะแล้วพี่ก็เดินเข้าไปที่มันปิดอยู่อะมันจะเปิดได้พี่
เฮ้ย
วิ่งไม่ได้วะ
รู้ได้ไงวะ
อ้า
หน้าบ้านหน้าบ้านของผมน่ะพี่พี่ไปบ้านนู้นไปพี่ไปบ้านนู้นไป
อ้า
แล้วเอ้ยเงินเงินของขวัญโอ้โหก็เกินไป
โอ้ โอ้ได้เพชรมาเก้าร้อยว่ะ
ใช่เหรอ
เฮ้ยกูมีเงินหนึ่งหมื่น
ใช่ไม่เชื่อหรอก
ดูกดแท็บดู
เออจริง
โอ้ก็เกินไปมึงเอามาจากไหนวะ
โอ้
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
เฮ้ย
เบลกิ้ง
พี่ได้เงินมาห้าร้อย
ให้คลิกให้คลิกที่จอคอมพิวเตอร์เดี๋ยวได้เงินโอ้ก็กี่บาทวะแล้วเก็บให้ในซื้อพิซซ่าซื้อพิซซ่าก่อน
เออ
เราเราใช้เงินที่เราได้จากกล่องของขวัญก่อน ซื้อแม่งให้หมดเลย โอเค
ใช่กูได้เงินมาจากกล่องของขวัญ
โอเคนะฮะ
มันเป็น
ก็คลิกไปเรื่อยๆนะฮะ ก็ถ้าใครขี้เกียจใช้เมาส์ก็ auto click นะฮะง่ายๆผมก็เปิดไว้เรียบร้อยแล้ว คลิกคลิกคลิก
มึงก็ไปแนะนำเขาเกิน
<laughs> มันจะได้แบบสะดวกสบายไงพี่
แนะนำ
อืม ซื้อซื้อ
บายเอกครับ
ตังกูตังกูลดไวมากเลยเฮ้ย
อะไรเนี่ยเงินกับสามร้อยซื้อนี่ก่อน เยสผมเอาเก็บคอร์ดแล้วเป็นโน้ตบุ๊กอะ กลายเป็นโน้ตบุ๊กแล้ว จากคอมจอแก้วเป็นโน้ตบุ๊ก เก็บไว้ครบพันเลย
ชี้ดูตังกูดิตังกูจากหนึ่งหมื่นนะ <laughs>
ไอ้เหี้ยมึงก็เร็วเกิน ปุ๊บอะไรวะ เหมือนกับว่าตรงนี้เสร็จแล้วโน่นห้าร้อย
บ้าน
ผมมีทางเดินด้วยให้ซื้อ เก็บกลางตรงนี้ก่อน ฟาร์มให้แม่งครบสองพันเลยดีกว่าหรือพันหนึ่ง ช่างแม่งพันหนึ่งก่อน สองพันเลยเอาเก็บไปสองพันตับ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  อื้อหือ
เฮ้ย
ทำไมพี่เริ่มต้นช้าจังครับพี่
ไข่
เปล่าครับ
ถู
อื้อหือ
โอ้ดูพวกเองดิโอ้โหดูดิดูดิโอ้ดูดิดูดิ กูไม่ฟงไม่ฟาร์มแล้วจากคอมพิวเตอร์เนี่ย
โอ้กู
<laughs>
ไปฟาร์มไปจากกล่องดีกว่า
ก็เกินไป
เกิน
อะไรเกินเกินอะไร
ก็กูอยากพูด
อะไรวะ
เกินอะไรครับดอ
เกม เกมคอมพานี
ซื้ออะไรเลย นี่เราต้องซื้ออันนี้ก่อนป่าวะ
ไอ
ต้องซื้ออะไรวะ ไม่รู้อะ อะไรครับเนี่ย มันทำอะไรได้วะ เราบอกเราต้องหาเงินจากคอมพิวเตอร์อย่างเดียวตรงเนี้ย คลิกฟาร์มเรื่อย
เฮ้ยกล่องไม่มีร่วงมาให้เลยอ่ะ
ๆ พี่ไม่มีดวงไง
หู
ฟาร์มไม่ครบห้าพันเลยดีวะ
คนดวงจู่
ฮ่าฮ่า
อื้อหือ ฮ่า ว้า พี่
ขอต่อเลยละกัน
พี่ได้ทีละยี่สิบหรอ
ขอต่อยเลยเหรอ
ไอตอนได้ทีละเท่าไหร่
อะไร
ตอนกดได้ทีละเท่าไหร่
แปดสิบเอ้ยยี่สิบ
เหมือนกันหมด เหมือนกันหมดเลย
ยี่สิบ
ผมก็ยี่สิบ ผมเปลี่ยนหน้าตาใหม่แล้วพี่พี่ดูดิ
ตัง ตังตังกูจะตาย
เนี่ยเนี่ยในผมผมไปในกรอบรูปของผมกับกับตัวจริงแม่งไม่เหมือนกันอะ
เออ
กรอบรูปแบบจะดูเออเออหน่อย แต่ตัวจริงก็แบบของดีนะตรงเนี้ยท่านผู้ชม
เออพี่ได้ทีละห้าสิบแล้ว
เหรอ
ได้ไงวะ
พี่ได้ไง
พูดเล่นพูดเล่น
พี่ทำได้ไง
โป
พูดเล่น
โป โป
ดูลองกูโป
อะไรครับเนี่ย
โปโป
โปโป
โปอะไร
โปโปแน่เลย
โอ้ดูดิดูดิโอ้โหดูดิดูดิโอ้โห
เออใช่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 
ดูดิเล่นเล่นไม่ได้เท่าพี่โอ้เล่นไม่ได้เท่า
ซื้อให้หมด เย็ดเช่ นี่มันแหกกฎหลักฟิสิกส์ท่านผู้ชม
เย ทำไมวะ
แม่งติดป้ายรูปโดยที่ไม่มีกำแพงว่ะ โอ้นี่ก็แหกกฎหลักฟิสิกส์ ฟิสิกส์ฟิสิกส์ว่ะ
ฟิกชี่ ฟิกชี่
ฟิสิกว่ะ
<laughs> แม่งวาง แม่งวางบล็อกไม่ตรงอ่ะท่านผู้ชมดูเขาวางบล็อกแบบ ฉลับไปนิดนึง แย่มากถือว่าเกมนี้ไม่สมบูรณ์แบบ
ทำมาฟิสิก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 
นี่อะไรอ่ะ
ฟิกชี่เฮ้ยมึงก็ไปล้อเขา
ก็เกินไป
<laughs> ไหนก็ล้อเลยครับ
เฮ้ยมีมีคอมแล้ววะ
เอ้ย
อ๋อจะมีคนมาทำงานให้ตรงนี้อ๋อเข้าใจละ
เอ้า เย็ดได้ไงวะ
อ๋อจ้างตรงนี้พันห้าท่านผู้ชม คลิกได้อ๋อโอเค
ห้า
เราก็ฟาร์มของเราด้วยดีกว่ามันจะได้แบบเพิ่มเงินได้เยอะขึ้น อือหือ
ไหนวะเอ้ยเนี่ยกล่องดรอปตรงกูหยิบดิ
ทำไมบ้านมึงแม่งมีประตูเลเซอร์แล้ววะ มึงไปเร็วจังวะ
ไหนวะกูไม่เห็นเลยอ๋อเนี่ยพันห้า
บ้านมึงแม่งมีประตูเลเซอร์อะไรไอ้สัส
ใช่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 บ้าน
บ้านบ้านกูยังไม่มีอะไรเลย
<laughs> เราเราได้ปริญญาบัตรด้วยเวย ตรงข้างบนอ่ะข้างบนคอมพิวเตอร์
ปารีปารี ปารีเอ้ยเนี่ยกล่อง drop อีกแล้ว
มึงก็ดีเกิน
เฮ้ยกูเห็นกล่อง ไกลๆบาร์บีคิวเลย
เฮ้ยไอ้ตอส
พี่ภูเขาบอกเขารีบเก็บ
ไอ้ตอสย่า ตอส
<laughs> ใครได้อะ
ตอสพี่ขอได้ไหม
ใครได้
กูเจอละกูเจอละอีกกล่องหนึ่งอะ
<laughs> เฮ้ย
ไม่ต้องมา
<coughs> ให้เขาไปเถอะไอ้เหี้ย
<laughs>
เราเอาอย่าแย่งเขาเยอะแหละ
เขาก็แย่งกันเกินไปผมก็แบบ
โอ้ได้เงินร้อยเดียวเองไม่ให้เก็บทำอะไรวะ
ผม ผมแบบพยายามด้วยตัวเองไงไม่พึ่งโชคอะไรนะครับสร้างมาด้วยตัวเองทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่เหรอครับตอนแรกก็เก็บคนแรกเลยไม่ใช่เหรอ
เออ
ใช่
ครับ
<laughs> มันฟุกพี่ผมผมไม่รู้ไงว่ามันคืออะไร
ใช่
โอ้โหเราไม่รู้
พระเจ้าพระเจ้าโปรดปรายมาให้ผมไงพี่พระเจ้าเขาแบบ
โอ้โห
ให้ผมมา
ไป
พระเจ้าให้ผมมาห้าร้อย
โปรดไปโปรดไปก็ดูโปรดไป
<laughs> เปิดไป
<laughs>
เปิดปาน
ซื้อซื้อซื้อคนต่อ
ไปไปไป
จ้างคนไม่ให้หมด
เฮ้ยเองเองเองก็ไปล้อเขานะเว้ย
<laughs> ก็เขาพูดก็ดูเขาพูดดิ
อะไรอะ อะไรอะ
ไม่น่าล้อตรงไหน
Manager I need some help
something
อ๋อมีให้แก้ให้ด้วยโอ้กูจ้างมึงให้มาทำงานคอมพิวเตอร์แค่นี้มึงยังแก้ไม่ได้เหรอโง่ปะเนี่ย โอ้
โห
โง่ มึงแก้กันไม่เป็นไงวะเดี๋ยวกูตบหัวหลุดเลย
โห
กูจะไปทำงานของกูได้ไหมเนี่ย
โห
อ่าโอเค
ไม่น่ารอด
อืมได้นะ
ทำไมทำไมพนักงานพี่มันฉลาดอะ
ฮะ
โง่
พนักงานของเองมันโง่
เออพนักงานกูก็โง่
ผมแบบจ้างคนราคาถูกไง อื้อหือผมจ้างแค่พันห้าเองพี่ผมไม่ได้จ้างเป็นหมื่นเหมือนพี่อ่ะ ผมผมซื้อ
แม่งคอมแม่งพังอีกแล้วกูเริ่มหัวร้อนแล้ว
ผม ผมซื้อแค่พันห้าไงพี่พี่ไปเล่นหมื่นแถวชอยสี่เลยพี่แถวรัชดาเลยอะ พี่เล่นเป็นหมื่น
โอ้โห
ผมเล่นแค่พันห้าเอง
เดี๋ยวมาละกันพูดแบบเนี้ย
เฮ้ยไอ้นัทเข้ามาว่ะ ไอ้นัทมีเงินหมื่นหนึ่งว่ะ
ดีนะว่ามัน
เย็ดลูก โอ้โหก็เกินไปพวกมึงแม่งรวยกันเกิน
เอส
มาดูพี่ภูพี่ภู auto click ค้างไว้แล้วหายไปเลย หืม ทำไมทำไมเองล้อเขาว่าคาบุโตะวะอยากรู้
หืมอยากรู้สินะ
อยากรู้
เพราะว่าตอนนั้นเขาพูดเดี๋ยวเขาจะพูดนินจาครับนินจานารูโตะไงแต่
อ๋อ แล้วก็ไปพูดผิดเป็นคาบุโตะ ใช่ปะ
ไม่ตอนแรกไม่ได้พูดผิดหรอกตอนนั้นก็ไม่รู้เรื่องอะไรเพิ่งเข้าไปใหม่
โตแล้ว
อะไรนะ
ๆตอนนั้นเพิ่งเข้าดิไปใหม่ๆอีก
อ๋อ
แล้วก็ได้ยินเขาเขาพูดเขาพูดกันนะ นินจาคาบุโตะคาบุโตะ
อ๋อ
ไอ้มึงเงินท้าลูกพี่กูเหรอวะ
ไม่เอาไม่ได้ดิทาเลยครับพี่
ไม่ไม่ได้นินไม่ได้นินทานินจาคาบุโตะ
เนี่ยกูรู้นะเว้ย
กูไม่ได้นินทา
เขาเขาก็บอกว่าให้ดินได้เขาบอกเขาบอกว่าให้พูดได้เขาไม่ได้ห้าม
ไม่ได้ เออไอเหี้ย
เออ
ก็
ไม่ได้ห้าม
เขาบอกอยู่
ใส่แย่ว่ะ
ว่า
ใส่แย่ว่ะ
กูไม่ได้ห้าม
โคตรดี โคตรดีไม่มีที่ว่างเลย
นินจานินจาคาบุโตะอะ ไม่ห้าม
เขาพูดเขาบอกว่าให้พูดได้เขาไม่ได้ห้ามอะเออเราก็พูดไปดิ
วิ่งได้ไหม
ฮะ
วิ่งได้ไหม
ไอ้นะ
ไม่รู้
แล้วแต่พี่เลย
มันไม่มีที่ว่างอ่ะเอ้ย
มันต้องมีสักที่แหละมึงหาดีๆดิไอ้ชาย ผมพูด
เฮ้ย
ไม่มีอ่ะมีคนเพิ่งแยกผมไปเมื่อกี้มัน
เราเราหาเงินจากไอ้พวกนี้ดีกว่าเพราะไอ้พวกนี้มันได้เงินเยอะกว่า
ซื้อแท่งนงแท่งน้ำได้แล้วแม่ง
มามา
อะไรวะเนี่ย
ซื้อ water นี่เราซื้อน้ำให้พวกเขาแล้ว กูอยากกูอยากซื้อสมองใหม่ให้พวกมึงจริงๆเลยกูจะได้ไม่ต้องมานั่งแก้คอมพิวเตอร์พังให้พวกมึงเนี่ย
โอ้อย่างไกลอ่ะครับ
โง่กันหรือเปล่าพวกมึงเนี่ย อื้อหือเหยียบหัวแม่งอืม
กดขนาดนี้
มึงอีกแล้วเหรอ
เออพี่ไม่อยู่ละพี่ไม่อยู่ละพี่เอาตอคลิกไว้เหมือนเดิมดีกว่า
อือหือ
พี่ไปไหนไม่อยู่แล้วพี่ไปไม่สุด
เออเดี๋ยวพี่มา
ไปสู่สุคติ
พี่พี่พี่จะไปสู่สุคติแล้ว
เออพี่พี่ชาย
ลูกพี่กูทำไมเฮ้ย
ใครพี่ มึง
อะไรวะเนี่ย
เออไม่ด่าดิเฮ้ย
อะไรครับเนี่ยมีให้ซื้ออะไรวะ เยเช่มี มีอัปเกรดร้านด้วย
ไอ้เหี้ยสมองพวกมึงโง่จังวะ
เอ่อ คุณผู้หญิงครับทำไม
ด่าใคร
เอ้าเนี่ยกูกูเพิ่งคุณจ้างมาแม่งคอมพังแล้วไอ้เหี้ยแม่งเออเกิน
ทำไมคุณหน้าตาแปลกๆเออ แม่งโคตรแย่เลยคนไอคนพวกเนี้ยโง่
โง่ไอ้เหี้ย
โง่เหมือนไอ้เหี้ยนัดเลย
ไม่ใช่ใช่ไม่ได้
สมองสมองมีคุยอะไร
พี่พี่พูดว่าไงนะพี่ไก่
เบาๆพูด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 นะเมื่อกูเสร็จกูขี้เกียจเซนเซอร์ไอ้สัส
โง่
กูไม่เซ็น
โง่ไอ้เหี้ย
โอ้ก็เกินไป
โง
มา มารอเก็บหกร้อย่
โง
ฮ่า คุณเหนื่อยใจจริงๆเลย
วอลเลนรอแล้ว
เอฟ เค เอฟ เค นะฮะ เอฟ เค ไป คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก เอฟ เค นะฮะท่านผู้ชม
ใครไปชมมึง
ตับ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 
ไอ้ตูด
เดี๋ยวผมตัดไปตอน ได้เงินเยอะๆเลยดีกว่า โอเคนะฮะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มีเงินอยู่ห้าพันกว่าแล้วฮะก็มาฟาร์มมีเงินหกพันมันดูตรงนี้ อ๋ออะไรครับเนี่ย ทำงานสิมึงทำงาน manager ยังไงวะมันจะมีคนเข้ามาร้านมึงไงมันไม่มีคนเข้าไอ้โง่ ทำงานสิวีนอะไรนี่คุณจ้างมาเตะไล่ออกแม่งเลยไล่ออก มึงออกไปกูทำเอง ออกไปดิมึงไม่ฟังคำสั่ง ซี อี โอ วะฮะยิ้มฟัน ปิ๊งปิ๊งใครเขาให้ใส่ฮะ ใครเขาให้ใส่ปิ๊งปิ๊งใส่พี่ฟันฮะ
ลาออกแล้ว
มันดูไม่ดี
มามามาสมัครงานที่ร้านผมก็ได้นะฮะร้านร้านผมดีกับร้านนั้นฮะไม่เคยด่านะ
อะไรครับเนี่ย โอ้โหอะไรครับเนี่ยคุณอย่ามาลูกน้องผมเขาเป็นคนภักดีกับผมเขาไม่ไปร้านคนอื่นหรอก
เอ้ย มึงโง่จังวะไอ้สัตว์
โอ้โหโอ้โห
เอาเอาดูเขาโอ้โห
มาถึงมึงก็ด่ากันเลย
อื้อหืออะไรครับเนี่ย เฮ้ยมึงมึงมึงแก้กูแก้คอมให้มึงหลายรอบแล้วนะ ฮะอยู่กูไล่ออกแม่งเลย
ใครแม่งขำวะไอ้เหี้ย
อันนี้นะฮะท่านผู้ชมซื้อซื้อตรงเนี้ย
ทำไม อืม
กับสองอันเนี้ยผมจำได้ไม่รู้อะไรอ่ะมันมันจะมีโทรศัพท์มาตรงเนี้ยมันจะมีแอปสองอันให้แล้วมันก็แบบคลิก
โอ้โหโคตรดัง
คลิกแทนคอมพิวเตอร์ได้ตรงที่บ้านตรงนู้นอ่ะ
ใครแม่งขำอะไรวะ
มันได้มากเลย โอเคอย่างเงี้ยเปิด auto click ท่านผู้ชมเปิดไปเรื่อยๆให้ครบสองพันเลย อือหือ อือหือก็เปิด auto click ไปแล้วก็เดินเก็บอย่างเงี้ยโอ้โหดีเกิน เออเออหนาวว่ะแอร์ห้องพี่มันเย็นอ่ะน้อง ใครบ้านบ้านใครร้อนก็มาห้องพี่ได้นะน้อง
แมวบ้านกูมีแอร์ไอ้สัตว์
<laughs> ท่านผู้ชมบ้านบ้านคนไหนร้อนมาห้องมาห้องผมได้นะครับ ผมให้เฉพาะ
เขาผู้หญิง
ผมให้เฉพาะผู้หญิงนะผมไม่ให้ผู้ชายมาหรอก
เขาเขาไม่มีฮะ
อ้าวใครออกครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยอย่าบอกนะมีคนเตะผมอะ ไม่หรอกมั้ง ฮัลโหล
มึงคิด คิดไปเองแหละ
อ๋อไม่ใช่จริง
บอทออกครับพี่บอทออก
เพอเพอเพอ
มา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 มีรอรอมีเงินสามพันก่อนนะฮะ อ่าฮะ
นี่กูมีชั้นใต้ดินแล้ว
ใช่ไง มึงก็เร็วเกิน
อืม ตอนนี้ผมมีโทรศัพท์แล้ว
กูก็มีไอ้สัส
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปกดคีย์ที่หน้าคอมแล้วดีใจ
กูก็มีไอ้เหี้ย มันกูไม่มีอ่ะ
ไม่มี
กูก็มีเก็บไว้ครบสามพันปั๊บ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 
หา หากล่องหากล่องเก็บ
ปุ๊บปุ๊บซื้อเออดีมากเฮ้ยรอบนี้งานผู้หญิง คนคนอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ
แต่งงานกับผมไหมครับ
อายุสี่อายุสี่สิบค่ะอายุสี่สิบค่ะ
แต่งงานกับผมไหม แต่งงาน มันสูงกว่าเราอีกอ่ะ มันสูงกว่าเรา
สี่สิบค่ะอายุสี่สิบ
สี่สิบพ่อมึงเหอะ
อ้าวไอ้เฮียด่าพ่อกูเฉยไอ้สัส
ไม่ได้ด่า ไม่ได้ตั้งใจ
ตั้งใจโง่
อ่ารอบนี้เพิ่งเสียอ๋อ เครื่องเสียอ๋อ
ทำไมเสือคุยเลยครับ
เอาเฉยเลยนะ สามพันนะฮะอ๋อ
เงินห้าพันนะ
แพงจังวะไอ้เหี้ย
เงินห้าพันผมอ่ะ
คอนคอมก็รุ่นเดียวกัน โต๊ะก็เหมือนกัน ทำไมแม่งแพงขึ้นเรื่อยๆวะ เกมไม่สมจริงเลย กูเดี๋ยวกูต้องไปเบิกงบประมาณที่คสชก่อนห้าพันกูยังไม่ได้เลย ลุงตู่แม่งไม่ให้กู
เขาเขา
ทำไมลุงตู่ทำอย่างนี้
โอเค โอเค โอเคไรโง่
ช่องบินไอ้เหี้ย
ดีพี่ห้าเลย
เนี่ยแล้วกูแล้วกูก็ต้องเซ็นเซอร์คำพูดตัวเอง โคตรขี้เกียจเลย
อ่า
อ่า นี่ไง กี่บาทวะ โอ้สามพันห้าพวกมึงก็มาจากบริษัทเดียวกันหมด ทำไมพวกมึงแม่งแพงจังวะไอ้เหี้ย มึงคิดว่าพวกมึงแบบเล่นค่าตัวเหรอ
เอ้า ค่าค่าตัวไงค่าตัว
คิดว่าค่าตัวพวกมึงแพงมากนะเหรอฮะ
ค่าตัว
ฮะ ฮะคิดว่าค่าตัวพวกมึงแพงเหรอ
อืม ค่า ค่าตัวก็แพงกว่าของอืม
โอ้ก็เกินไป อื้อหือเก็บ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 
โง่ไอ้เหี้ยซ่อมคอมเป็นนะไอ้สัสซ่อมคอมเองบ้างไอ้เหี้ยโง่
อ่า โอ้ มามามาเดี๋ยวได้คนนี้เสร็จ อ่ะ ได้ละ อ่ะ ตอนนี้ก็เหลือแค่ชั้นสองกับข้างหน้าท่านผู้ชม โอเคนะฮะท่านผู้ชมก็เดี๋ยวผม
ฉันสร้างชั้นใต้ดินเสร็จยัง
เดี๋ยวผม ยังยังยังไม่มีสัญญาเดี๋ยวผมมาต่อใน อี พี ต่อไปนะฮะ ถ้าอยากให้เล่นอีกก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะฮะ
อี พีต่อ อีพี ต่อไปก็ไม่เล่นครับไปเล่น Valorant
<laughs> ช่วงนี้ผมติดวันอะไรนะครับท่านผู้ชม
ใครใครจะเล่นด้วยก็ก็
ถ้า ถ้าถ้ามี ถ้ามี
นะ
ถ้าคลิปนี้ไลค์ ไลค์ถึงสัก หกหมื่นไลค์นะฮะ ผมจะกลับมาเล่นอีกนะฮะ <laughs> หยอกนะฮะ สักห้าไลค์นะฮะ แค่คลิปนี้ถึงมาห้าไลค์ผมจะเล่นด่านนี้อีกรอบหนึ่งนะฮะ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย